โอ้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  โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับ คลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ อ่า มา พาเจ้า ห้าเจ็ดครับผม ไปล้าง ลงหนองทำนบครับ ก็ มาไถได้นิดนึงครับ มันดินมันเฉะครับผม ก็ เดี๋ยว เอาไปล้างครับผม ดูผานครับ โอ้โห แอดออดแอดออดแอดออดแล้ว ดูจากด้านหลังก็ ก็ยังไม่กินกินไม่หมดรอนะครับนี่ถ้าอีกอีกใบหนึ่งนี่ อาจจะกินหมดครับ แต่ที่แน่ๆนี่กินใหญ่กว่าเดิมครับ คือผ่านสามนี่ มันลึกก็จริงครับแต่มันช้า <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไถลึกมากเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่า แถวบ้านก็ ใช้แค่ผ่านพรวนครับ ผ่านสามก็ผ่านสี่ก็แต่แต่บางคนครับผมก็อาจจะไถลึกๆบางท่านก็ชอบไถลึกนะครับบางท่านก็ ชอบแบบ คือเขาเน้นประหยัดครับ เน้นเอ่อ เน้นประหยัดค่าใช้จ่ายครับ อย่างไถพร้อมยกร่องก็ห้าร้อยครับ แต่ถ้าเจอพันสามเสียโบสไปก็ ตกไปเอ่อ หกร้อยอะไรประมาณเนี้ย อีกร้อยหนึ่งเขาไม่ไม่กล้าเสียนะครับ เขาเลือกไถพันพรวน แต่ที่ใจผมนี่อีกร้อยหนึ่งนี่ ลงผานบุกดีกว่านะเพราะว่า ความลึกเนี่ยมันต่างกันนะครับมันที่ไถลึกกับที่ไถตื้นเนี่ย แบบเราทำปีละครั้งนะเราไม่ได้ทำทุกเดือนนะ ก็ทำให้ดีหน่อย โอ้ดูครับวิ่งโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก็จะพาไปล้างแล้ว ผมก็อาจจะบ่นนิดนึงนะ ดูครับออดแอดออดแอดออดแอดเลย หนักนะครับ น้ำหนักเพิ่มนี่ เกือบร้อยกิโลว่าได้ครับ น้ำหนักเพิ่มอยู่ที่ปลายเนี่ย แต่ข้อเสียก็คือ เพลาตัวยก หางนี่ ไม่มีที่อัดจาระบีนะครับของรุ่น เอ็ม ยู เนี่ย ต้องอาศัยหยอดน้ำมันครับ โอ้โหควันขโมงเลย เอา นี่ครับเรือนหอ เขาทำอะไร ให้เดาครับว่ากี่ชั่วโมงแล้วคันนี้ ไม่บอกนะ แต่จะให้ดู หนึ่งพันกับอีกห้าชั่วโมงครับ ก็รถ ได้ประมาณ สิบเดือนแล้ว สิบ สิบเอ็ดเดือนนะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็มีรถหลายคันครับชั่วโมงอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคันนี้ลงงานใหญ่อย่างเดียวนะครับ อย่างปั่นโรตารี่อย่าง อะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก ถอนมันขุดมันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าใช้คันเล็กชั่วโมงก็อาจจะช้าหน่อยแต่ถ้า รถคันหนึ่งนี่ใช้อุปกรณ์ครบทุกอย่างนี่ เพราะว่าสองพันไม่อยู่นะ อย่างยกร่องถอนมันอะไรเงี้ย ก็ใช้คันเล็กครับ ชั่วโมงก็อาจจะขึ้นช้าหน่อย ล้อหน้าก็ขายไปแล้วนะครับ สี่พันห้า ครับส่งถึงที่ครับ อ่าพี่ อยู่ศรีสะเกษครับรับไปดูแลครับ ล้อหน้า ล้อหน้าตัวเดิมของห้าเจ็ดนี่แหละ นี่ครับถ้าผานมันหนักมันกระตุกไม่ไหวครับ ดูครับน้ำหนักที่ปลายเนี่ย ตรงเนี้ยครับ มาเนี่ยประมาณร้อยกิโลนะ น้ำหนักอยู่ที่ปลายร้อยกิโลครับก็ไม่ใช่ธรรมดา เออเนี่ยมันกระตุกนิดนึงครับ แต่พานมันหนักครับมันเลยกระตุกไม่ไหว ใช้เอาแฟบไปล้าง เดี๋ยวไปดูที่ล้างกันเลยครับ มาถึงแล้วครับโอ้เอาหัวลงเลยบอ มันไม่เอาหางลงเนาะ เออ <laughs> เฮ้ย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 อันตราย เออ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้ก็สะอาดแล้ว ข้างหน้า นี่ครับผมเหมือนใหม่เลยครับ โอ้โห เออ โอ้โหแรงจัดครับแรงจัด อ่ะทีนี้ถูบ้าง ไว้ถ้ามันคุณเลย ไว้คุณตาสองท่าน เอาถูถูทีนี้ โอ้ ลื่นลื่น เออ น้ำมันขุ่นแล้ว น้ำมันขุ่น
ดีตายทำอะไรนี่ก็พอ
เอาคราบดินออกครับ เออให้มันดู สะอาดตาหน่อย เออ เครื่องยิงอยู่บ้านก็มีนะแต่ไม่ใช่ฮะ
เปียกเลย เปียกเลย
<laughs> นี่ครับน้ำก็เยอะแยะแล้วครับ ปีนี้ก็ ไม่แรงเหมือนปีที่แล้วแล้วแหละปีที่แล้วก็มันก็ไม่แรงหรอก แต่ว่า เขาเปิดแล้วขุดลอกใหม่ครับน้ำก็เลยไม่มีใช้ น้ำนี่ มันจะสะอาดนะครับทุกทุกปีแต่ปีนี้มันก็ขุ่นนะครับเพราะว่าขุดลอกใหม่ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้บ่อนี้นะครับใช้บ่อนู้นแต่บ่อมันเล็กนะครับ น่าจะใช้ได้ประมาณ อีกสามเดือนก็หมดแล้วบ่อนั้นก็ต้องมาใช้น้ำขุ่นๆนี่แหละครับ ประปาเอาไม่ไหวครับอ่าคลอรีนเอาไม่ไหวครับเพราะว่า มันขุ่นมากครับผม กรองเร็วก็ ไม่ทันมันมันไม่ใสนะครับ ถ้ากรองช้าก็ เปิด ให้ชาวบ้านใช้ไม่ทันครับบ่นอีก ทำประปาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โอ้ย เออ อ่า โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
เฟซบุ๊กอะไรนะ ฮะ
แค่นี้ก็ใหม่แล้ว
ไม่แล้วเฟซบุ๊กอะไร
สุภกิจ
สุภกิจเป็นภาษาไทยนะ สุภกิจเฉยๆอ่าเฟซบุ๊กของเสียโบ๊ทใหม่นะครับ
สุภกิจเฉยๆ เฟซเก่า
เฟซเก่าโดนแฮ็กนะ ไม่เป็นยังไงมันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
โดนแฮ็กด้วยอะไรเปล่า
ตอนแรกก็ ไล่ไม่ได้เม้นไม่ได้โพสไม่ได้
อืม
ตอนนี้ก็เลยลองออกจากระบบพอออกไปก็เข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้อ๋อ นู่นนามาเธอเว้ยนะ อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เสื้อ
ฮะ
เสื้อสีเสื้ออิซึกิใส่เสื้ออิซึกิ
อ่าใส่เสื้ออิสกิสีน้ำเงิน อ่า สุภกิจ เฉยๆโอ้ใครมาแรงแก โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ